สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูวันทนาจะพาเด็กๆมาทำขนมนะคะ ขนมชนิดนี้เรียกว่าครอฟเฟิลค่ะ ซึ่งครอฟเฟิลจะมีขายอยู่ทั่วไปตามร้านคาเฟ่นะคะ ส่วนประกอบจะมีดังนี้ค่ะ แป้งที่เป็นแป้งของครัวซองนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครค่ะ อันนี้ครูซื้อมา 2 ขนาดนะคะ มีขนาด 500 กรัม แล้วก็ 600 กรัมค่ะ เมื่อได้แป้งมาแล้วนะคะ เราจะนำมาพรูฟค่ะ โดยการเอาออกมาวางในพื้นที่ข้างนอกนะคะ หรือจะวางในเตาอบแบบไม่เปิดไฟก็ได้ค่ะ นำมาพรูฟประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะคะ ตัวแป้งก็จะขยายตัวออกมาค่ะ จากที่เป็นเล็กๆก็จะขยายตัวใหญ่มากเลยนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็นำแป้งมาคลุกน้ำตาลค่ะ ขอเป็นน้ำตาลที่น้ำตาลแดงนะคะ จะได้ออกมาสวยงามค่ะ เมื่อคลุกเสร็จแล้วเราจะนำมาเข้าเครื่องที่ใช้ทำวอฟเฟิลนะคะ เครื่องที่ใช้ทำวอฟเฟิลเปิดไฟไปที่ประมาณเลข 2 ถึงเลข 3 ค่ะเด็กๆ แล้วก็รอประมาณ 2 นาทีค่ะ เราจะเปิดดูก่อนเลยนะคะ
คอฟเฟอร์ร้อนๆจ้า ใกล้สุกแล้วนะจ๊ะ ครอฟเฟอร์อร่อยอร่อยมาแล้วจ้า หอมน่าทานมากเลยค่ะ
ใช้เวลารวมจริงๆก็ประมาณ 3 นาทีค่ะเด็กๆ จะออกมาหน้าตาสวยงามอย่างนี้ แล้วก็มีรสชาติอร่อย กรอบหอมน้ำตาลกับเนยสดที่อยู่ในแป้งครัวซองเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ครอฟเฟิลอร่อยอร่อยไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หนูๆก็สามารถหาทำได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ